สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยพวกผมเช่นเดิมครับทีมงานสไปเดอร์แมนวันนี้เจอเหตุ
ไปไปไป
สองสี่ครับ
เดี๋ยว
เจอเหตุเพลิงไหม้ในอาคารซอยสามเอ็ดเดี๋ยวเราไปที่เกิดเหตุครับนะฮะอันนี้เข้าลิฟต์ไฟแมนครับเดี๋ยวแล้วครับ
ไปไปชั้นที่เท่าไหร่ครับ
โอ้ลิฟต์มันจะไอ้นี่นะ
ชั้น
อ่าอ่ะ
ชั้นสามสาม
เอามากับเจ้าที่ดับเพลิงนะครับกับหัวหน้า
สามสามเดี๋ยวติ๊กขออนุญาตนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวติ๊กจะต้องไป
ครับผม
แจ้งลูกบ้านชั้นสามสามค่ะ
ชั้นแล้วครับ
โอเค
ครับผมตอนนี้
แจ้งลูกบ้านว่าไฟสงบแล้วแล้วก็จะ
ครับผมตอนนี้เจ้าที่ดับเพลิงของเรานะครับที่หัวหน้าทศพลนะครับ แล้วก็ผู้กองโลดแล้วก็มีนะครับ แล้วก็ผมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์ชั้นที่สามสามพร้อมกับเจ้าน้องที่อาสาสมัครนะฮะ
วอสี่ลมคลองเตยหนึ่ง
นะครับ ตอนนี้เราก็
วอสี่
เขาแจ้งว่าตอนนี้ตอนนี้เพลิงสงบเรียบร้อย แต่ว่ายังไปค้นหาที่เกิดเหตุนะฮะทำไปนะครับ ตอนนี้ผมมีถังขนาดใหม่นะครับ อ่า พร้อมน้ำที่ฉีดแรงดันนะครับ แล้วก็ใช้น้ำในอาคารนะอันนี้อยู่ชั้นที่ยี่สามครับนะ
ยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงใจเย็นใจเย็น
เอาไปนะรอก่อนรอก่อน
คอนโด โดเช่ ลาซาล ซอยลาซาลเจ็ด ถนนสุขุมวิทหนึ่งร้อยห้า แขวงบางนาใต้ เขตบางนา
ครับ
วสิบสิบเจ็ดหนึ่งศูนย์เริ่มวสิบสิบเจ็ด
อยู่ชั้นที่ที่แปดที่เก้าชั้นสูงนะครับ
ห้า
ตอนนี้ก็เป็นการเป็นบัตร
บางนาหนึ่งแสนวอสิบบางนาวอแปดหนึ่งห้าหนึ่งซอยลาซาลเจ็ดวอสิบไม่วอ
การในอาคารครับ เราไประบายควันแล้วก็ เปิดหลบในอาคารนะครับ
สิบเจ็ดสี่หนึ่ง
นี่ครับเอาเลยนะ
ใจเย็นๆครับใจเย็นใจเย็นนะเป็นไรฮะ
บางโพ
ไม่ไม่ดับหรือยังดับแล้วครับดับแล้ว
จากแนว
ใจเย็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับตอนนี้
ครับ ไหนประกาย
ในอาคาร
ครับ
เราไปดูนะครับที่เกิดเหตุครับตอนนี้
ขออนุญาตนะสปริงเกอร์ปิดหรือยัง
เราไปดูครับที่เกิดเหตุ
โมเก้าสี่เจ็ด
อันนี้เจ้าที่ภายในอาคารน่าจะใช้ถังระเพลิงในการดับแล้วก็
ไม่เอาโทษนะมาถ่ายรูปแบบ
แบบนะฮะ
อ๋อไฟแดงอยู่ไม่เป็นไรแล้วก็นี้ตัดไฟแล้วใช่ไหม
ตัดไฟแล้วครับ
อ่ะถ่ายถ่ายรูป
ไฟไหม้บริเวณในส่วนนี้นะครับ
อ่ะ เอากล้องมาถ่ายรูป
อ่าหมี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 
สักครู่นะ เอาทอน
หมีมาถ่ายรูปหน่อย
ลักษณะแบบนี้ครับนี่คือลักษณะไฟไหม้
อ่ะเดี๋ยว
เราไม่ต้องเอา
บริเวณ
ไม่เป็นไรถ่ายรูปกัน
มาแปะเอาถ่ายรูปก่อน
ปลั๊กไฟนะครับ
เนี่ยเนี่ยไปเข้าเข้ามาข้างในเนี่ยจุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงนี้
พระรามคลองเตยหนึ่งวันสิบห้องที่เกิดเหตุ
จะมองเห็น กล้องถอยไปดิ
ยืนยันเพลิงสงบ
ผมถ่ายวิดีโออยู่ นะครับ ที่เกิดเหตุเราก็เจอลักษณะเนี้ยใช้ไฟส่องเลยนะนี่คือเปิดไฟฟ้า
หัวหน้าแจ้งไปยืนยันเนี่ย
นะ
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
เห็นไหมครับไหม้แล้วก็เจ้าที่ภายในอาคารนะใช้น้ำทำการดับนะครับกองถอยไปนู่นดิพี่กองถอยไปนู่นดิ
โอเค
เออจะได้ถอยมาแล้วถ่ายรูปได้นะ
โอเคไม่ตกใจนะ แล้วแล้วสปริง
ประมาณนี้นะฮะ
เอ๊ะครับเอ๊ะเอ๊ะนี่ยังยังไม่ได้เอาน้ำมาอีกนิดนึงไงมีกระแสไฟ
อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีไฟอยู่
เดี๋ยวใช้น้ำ
เอาน้ำเอาขวดขวดใส่ขวดมา
เดี๋ยวใช้ใช้ขวด
เอาน้ำใส่ขวดมา
เอาเอา
ตอนนี้มีแสงเพลิงอยู่ตรง
มีมี ไม่เอาอันนั้นน่ะปากปากปากนี่นี่นี่ของเรานี่
ใช้ขวดเล็กน้อย อ่ะเดี๋ยวนะไม่เป็นไรอันไอ้น้ำนี่ก็ได้
ไม่ไม่เนี่ยของเราเนี่ย ไอฉีดเนี่ยนี่นี่นี่เอาเอาทดลอง
มันดับเอาไงอ่ะเดี๋ยวใช้ฉีดเองครับไม่เป็นไรครับ
นี่นี่นี่
ถือได้ถือได้เดี๋ยวผมยิงให้
สวิตช์เฉยๆ
พระราม
กล้อง
อ่ะ
ลาดกระบังวสองเปลี่ยน
ถือได้เดี๋ยว
สวิตช์ปิดเปิดไฟตัวเนี้ย
อ่าปืน เออไปใช้สิเกิดประโยชน์
สวิตช์เป็นสวิตช์ไฟปิดปิดเปิดไฟตรงเนี้ย
ลาดกระบังเปลี่ยน
อ๋อไฟไฟช่องนี้ใช่ไหมอ๋อสปริงเกอร์แตกเลยเหรอครับ
ลาดกระบังหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งวสี่แห่งสองหนึ่ง
เครื่องแตกเพราะว่ามันมีระเบิดขึ้นมาเลยตุ้มขึ้นมาเลยเมื่อกี้มีไฟ
อ๋อ
เบา
โอเค แสดงความร้อนมันถึงแล้ว
ถนน เลียบมอเตอร์เวย์ขา
เบาข้างล่างเอา
อ๋อ ตรงนี้มันหน้าลิฟต์นี่หว่า
ใกล้หมู่บ้านลูกอรุณสองเปลี่ยน
นะครับนะครับ
อ่า ตอนนี้จะใช้
ลาดกระบังหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งวสี่เหตุสอง
ใจเย็นก่อน
หนึ่ง
เออนะ
เรียกมอเตอร์เวย์ขาออกใกล้เคียงหมู่บ้านลูกอรุณสองสิบเจ็ดสี่สาม
เอายิงเออ เอายิงไป
ไปไกลดิ
เนี่ยแหละได้ได้ได้
เออ
ไปไกลดิ
ยิงไป เออ นั่นแหละ อันนี้ผสมโฟมไม่เป็นไรอ่ะ มันฉีดตรงอ่าตรงไม่ไม่น้ำมันจะไม่ไม่เสียหายนะมันโฟมโอเคไม่ได้ใจโอเคนะโอเคนะไม่ให้ดูอีกทีไม่เป็นไรถึงนั่นโอเคแล้วได้แล้วแหละ
ห้องน้ำยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ห้องน้ำ
โอเคให้ช่างเราไปเอาด้วย
เรื่อยๆเลย
เดี๋ยวเช็คดูเอออ่าล้างนิดนึง
ใช่กลัวจะดันอยู่ด้วย
เดี๋ยวดูไอ้ได้เอากล้องมาเปล่าวะ
ครับผมก็เป็นทำการจัดการเพลิงสงบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าอาคารนะครับ ก็มีลูกบ้านลงมานะครับ ก็ดีมากครับได้ยินสัญญาณเสียงจริงก็รีบลงมาจุดหลบคนนะครับ ตอนนี้ก็นะฮะเพลิงสงบเรียบร้อยไฟไหม้บริเวณปลั๊กสวิตช์กดที่หน้าลิฟต์อาคารนะครับ เกิดการช็อตนะฮะประมาณนี้อาคารเขาก็ตรวจสอบดูแลต่อไปนะครับกับทีมงานดับเพลิงครับ กับชุดอุปกรณ์ถังปืนยิงโฟมนะครับ ผสมน้ำก็ใช้งานได้ดี เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับนะฮะ.